เกิดมาเป็นลูกสาวของชาวนา เป็นได้แค่ชาวนาจริงหรือ โชคร้ายที่ชีวิตอันผาสุกอยู่ดีกินดีของหม่านเป่ามีอันต้องพลิกผัน เมื่อพี่ชายคนที่สี่ของหม่านเป่า เกิดเผลอไปเล่นการพนันจนเป็นหนี้เป็นสินติดตัวมากมาย เผด็จการตัวน้อยๆ จึงลุกขึ้นชี้นิ้วสั่งการให้เจ้าพี่ชายตัวดี ไปเปิดหน้าดินรกร้างให้กลายเป็นพื้นที่ทำกินซะ จงไปปลูกพืชสมุนไพรขายซะ จงไปเปิดร้านค้าทำเงินเข้าครอบครัวซะ แล้วอย่าลืมให้รีบๆมาเรียนหนังสือด้วย ข้าจะสอนให้ทุกๆวันหลังอาหารเย็น ส่วนตัวข้าจะมุ่งหน้าไปเป็นแพทย์หญิงยอดอัจฉริยะแห่งยุคสมัยเอง ใครทำได้ไม่ได้หม่านเป่าไม่สนใจ เพราะหม่านเป่ารู้ดีว่าตนเองต้องทำได้แน่นอน นั่นเพราะว่าหม่านเป่ามีเคอเคอ ซึ่งยืนยันหนักแน่นว่านางเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในรัศมีร้อยลี้น่ะสิ เรื่องราวของหม่านเป่าซาลาเปาน้อยจะเป็นอย่างไร ติดตามต่อกันได้ในเรื่องลูกสาวชาวนาค่ะ ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่หกสิบห้าความคิดของเจ้า ไปซ่านเป่าก้าวตุบตับเดินยืดอกนำหน้าหม่านเป่าไปยังห้องหนังสือ นี่คือห้องหนังสือขนาดใหญ่ ซึ่งโดยทั่วไปจะมีก็แต่หนังสือแล้วก็หนังสือ มีหนังสือหลากหลายมากมายเก็บสะสมเอาไว้ที่นี่ ความจริงแล้วไปซ่านเป่านั้นมีห้องหนังสือเล็กๆของตัวเอง อยู่ถัดจากห้องหนังสือของเขาอีกห้องหนึ่ง ก่อนที่ไปซานเป่าจะโต ห้องหนังสือนี้จะใช้เป็นเพียงที่เก็บรวบรวมหนังสือมากมายเท่านั้น แต่เมื่อครอบครัวของเขาสร้างบ้านใหม่ เขาจะย้ายหนังสือพวกนี้ออกไปที่บ้านใหม่อย่างแน่นอน ห้องหนังสือห้องนี้มีลักษณะที่ดีมากและพิเศษมาก มีแสงแดดส่องทั่วถึงและกว้างขวางอย่างยิ่ง พอเปิดประตูเข้าไปก็จะเห็นชั้นหนังสือวางเรียงกันอยู่เป็นแถวๆ ดีกว่าชั้นหนังสือสองแถวของจวงเซียนเซิงมาก หม่านเป่าประหลาดใจนิ่งอึ้ง นี่เป็นครั้งแรกที่หม่านเป่าเห็นหนังสือมากมายขนาดนี้ หม่านเป่าวิ่งเข้าไปในห้องหนังสือ และได้แต่เงยหน้าขึ้นมองชั้นหนังสือจนคอตั้งบ่าอ้าปากค้างเอาไว้แบบเปิดแล้วลืมปิด ชั้นหนังสือมันสูงเกินไปสำหรับหม่านเป่าที่จะเอื้อมมือหยิบหนังสือในชั้นวางแถวบนหลายแถวนั้น ไปซ่านเป่าแม้จะตัวสูงกว่าหม่านเป่าแต่ก็สูงกว่าเพียงแค่ครึ่งศีรษะเท่านั้น ถือได้ว่าเด็กทั้งสองคนเตี้ยพอกัน ด้วยเหตุนี้เขาจึงพูดกระซิบกระซาบข้างหูของหม่านเป่าได้สะดวกที่สุดว่า ท่านย่าบอกว่ามีทองคำซ่อนอยู่ในหนังสือด้วยแหละ เมื่อวานข้าก็เลยเสียเวลาหาทองคำในหนังสืออยู่นานมาก แต่ก็หาไม่เจอสักเหรียญเลย สุดท้ายก็เลยลืมทำการบ้านไปจนได้ หม่านเป่าร้องถามด้วยแววตาสดใสและตื่นเต้นดีใจมาก มีทองคำซ่อนอยู่เยอะไหม ไปซ่านเป่าเอียงหน้าคิดอยู่ครู่หนึ่ง ท่านย่าของข้ามีบ้านใหญ่โต ดังนั้นมันน่าจะมีเยอะอยู่นะ หม่านเป่ารีบร้องสั่งให้เคอเคอรีบสแกนหาหนังสือเล่มที่มีทองคำซ่อนอยู่โดยเร็ว เคอเคอพูดไม่ออก เมื่อเห็นว่าเด็กทั้งสองคนกำลังช่วยกันค้นหาทองคำที่ซ่อนอยู่ในหนังสืออย่างกระตือรือร้น เคอเคอก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นว่า โฮส โปรดถามเขาให้ชัดเจนว่าท่านย่าของเขาใช้ประโยคที่ว่า มีห้องทองคำอยู่ในหนังสือหรือไม่ หม่านเป่าจึงหันไปถามซานเป่าอย่างที่เคอเคอแนะนำ ไปซานเป่ารีบพยักหน้ารับอย่างดุเดือด นั่นแหละนั่นแหละใช่เลย ในหนังสือของข้ามีห้องทองคำ ในหนังสือของข้ามีห้องทองคำทั้งห้องซ่อนอยู่ด้วย ไปซานเป่ารู้จักสร้างเกราะป้องกันตนเองขึ้นมาแล้ว เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ทำให้เขาไม่ต้องการจะบอกเรื่องนี้กับแม่และย่าของเขา แต่เขาเต็มใจที่จะคืนดีกับหม่านเป่า และแบ่งปันกับหม่านเป่า ไปซานเป่าจึงกระซิบบอกหม่านเป่าเงียบๆว่า เมื่อข้าหาห้องทองคำพบ ข้าจะซ่อนมันเอาไว้ จากนี้ไปมันจะเป็นเงินของข้าคนเดียวแล้ว หม่านเป่าพยักหน้าหงึกงักชื่นชมว่ามันเป็นความคิดที่ดีมาก จึงถามไปซานเป่าขึ้นว่า เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าหาเอง แต่ว่าขอแบ่งสักหน่อยได้ไหม ไปซานเป่าตบหน้าอกรับประกันว่าไม่มีปัญหา ไปซานเป่าไม่เคยขาดเงินมาตั้งแต่ยังเป็นทารกตัวจ้อย ทั้งยังโตขึ้นมาเป็นตุ๊กตาน้อยที่ใจกว้างมาก เมื่อเห็นว่าหม่านเป่ามัวแต่สนใจคุยกับไปซานเป่าจนลืมมันไปแล้ว และหม่านเป่าก็กำลังถกแขนเสื้อขึ้น เตรียมพร้อมจะเข้าไปลุยค้นหาทองคำที่ซ่อนอยู่ในหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่ง จากหนังสือนับร้อยนับพันเล่มอย่างเอาเป็นเอาตาย แม้ไม่อยากจะพูดเตือนนัก แต่เคอเคอก็ยังต้องตัดใจพูดเตือนขึ้นเสียหน่อยนึงว่า โฮส มีห้องทองคำอยู่ในหนังสือ หมายถึงพยายามมุ่งมั่นฝึกฝนเรียนรู้เพื่อให้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่นับหน้าถือตา หลังจากมีชื่อเสียงที่ดีก็จะมีสง่าราศี มีความมั่งคั่งและประสบความสำเร็จในชีวิต หม่านเป่ารู้สึกงุนงงอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่จะถ่ายทอดคำพูดประโยคยืดยาวนี้ของเคอเคอให้กับไปซานเป่าได้ฟัง ทั้งยังเพิ่มข้อคิดเห็นในตอนท้ายของตัวเองเข้าไปด้วยว่า ข้าคิดว่าคำพูดนี้มันแปลกๆ แตกต่างจากที่เซียนเซิงเคยสอนเอาไว้ ข้ารู้สึกไม่ชอบใจเลยล่ะ ไปซานเป่ายังคงเป็นกังวลอยู่ หมายความว่าในหนังสือของข้าไม่มีทองคำซ่อนอยู่เหรอ หม่านเป่าตอบว่า ไปถามท่านย่าของเจ้าดูสิ ไปซานเป่าจึงเดินจูงมือหม่านเป่ากลับไปหาท่านย่าอีกรอบ ต้าโถถูกทิ้งเอาไว้ในห้องนั่งเล่นเพื่อกินของว่างและพูดคุยอยู่กับย่าหลิวซื่อ ไปซานเป่าจึงรีบเข้าไปหาท่านย่าของเขา เมื่อเอ่ยถามถึงข้อสงสัยของตนเองขึ้นมาก็ได้รับคำตอบว่า สิ่งที่หม่านเป่าพูดนั้นเป็นความจริง ย่าหลิวซื่อคิดไม่ถึงว่าหลานชายของตนเองจะรู้ตัวเร็วขนาดนี้ นางจึงอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองไปทางเจ้าตุ๊กตาน้อยที่ยืนอยู่ข้างๆไปซานเป่าอีกครั้ง นางช่างเป็นเด็กที่ฉลาดมากจริงๆ ย่าหลิวซื่อพูดกับไปซานเป่าว่า คนโบราณพูดประโยคนี้ก็เพื่อสั่งสอนบุตรหลานว่า มีความรู้อยู่มากมายในหนังสือ เมื่อเจ้าอ่านหนังสือจนมีความรู้มีความเข้าใจแตกฉานดีแล้ว ไม่ว่าเจ้าจะต้องการอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นจริงได้ ในวันหน้าเมื่อเจ้าต้องการความมั่งคั่ง ต้องการบ้านใหญ่โตแสนดี หรือต้องการสตรีที่งดงาม ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นของเจ้า แต่ในวันนี้เจ้าบอกว่าเจ้าต้องการหาเงิน แต่เจ้าเพิ่งจะอายุเพียงแค่ห้าขวบเท่านั้นเอง มือของเจ้ายังไม่อาจหยิบจับสิ่งใด ไหล่ของเจ้าไม่อาจแบกหามสิ่งใด เจ้ายังเรียนไม่จบ เจ้ายังไม่รู้วิธีคิดคำนวณ เจ้ายังเป็นเด็ก แล้วเจ้าจะหาเงินได้อย่างไร ตั้งหลักปักฐาน ตั้งใจเรียนรู้ให้ดี เมื่อเจ้าโตขึ้น ความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะเข้ามาหาเจ้าเอง ไปซ่านเป่าเสียใจมาก เขารู้สึกว่าทองคำกำลังบินหนีไปจากสองมือของเขา เขาไม่อยากฟังสิ่งที่ท่านย่ากำลังพูด เขาจึงหันหลังกลับแล้ววิ่งหนีออกไป หม่านเป่ารีบวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว เจิ้งซื่อผู้เป็นมารดาของไปซานเป่ารู้สึกเป็นกังวลและกำลังไล่ตามเขาไป แต่ย่าหลิวซื่อห้ามนางเอาไว้และพูดว่า ปล่อยเขาไปเถอะ ให้เวลาเขาคิดเรื่องนี้สักพัก แล้วเขาจะเข้าใจเอง ย่าหลิวซื่อกลัวลูกสะใภ้ของตนเองคนนี้จริงๆ อนาคตของครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับคำพูดของนางทั้งหมดนี่แหละ ไปซานเป่าวิ่งกลับไปที่ห้องหนังสือ เขานั่งยองๆลงบนพื้นและร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าเสียใจ แต่หม่านเป่ามีความสุขมาก หม่านเป่าคิดว่าสิ่งที่ย่าหลิวซื่ออธิบายให้ฟังนั้นดีกว่าถ้อยคำที่เคอเคอพูดมาก หม่านเป่าจึงพูดกับเคอเคอว่า ประโยคนี้น่าจะมีความหมายอย่างที่ย่าหลิวซื่อพูดจึงจะถูกต้องนะ ข้อมูลภายในระบบหมุนวนกระพริบวาบวาบอย่างรวดเร็ว แล้วเคอเคอก็พูดว่า host ประโยคนี้น่าจะถูกพูดโดยบุคคลในประวัติศาสตร์ที่ชื่อว่าเจ้าเหิง และไม่ว่าข้อมูลนี้จะถูกต้องหรือไม่ก็ตาม หากคำนวณจากยุคสมัยในปัจจุบันของ host แล้ว ประโยคนี้ยังไม่ควรปรากฏขึ้นมาในตอนนี้ เคอเคอยังได้กล่าวถึงบทกวีที่สมบูรณ์ทั้งบท ที่ประโยคนี้เป็นส่วนประกอบอยู่ให้หม่านเป่าได้รับฟัง หม่านเป่าอ่านซ้ำตามที่เคอเคอพูดอีกครั้งด้วยความรู้สึกไม่ชื่นชอบ แบบนี้ก็นับเป็นบทกวีได้อยู่หรือ แม้ว่าหม่านเป่าจะไม่ได้อ่านบทกวีมามากนัก แต่หม่านเป่าก็รู้จังหวะสอดประสานที่เป็นพื้นฐานที่สุดที่บทกวีสมควรจะมี และหม่านเป่ารู้ว่าบทกวีนั้นเป็นบทกวีที่ดีหรือไม่ดี สามารถสัมผัสได้ด้วยความรู้สึก หม่านเป่าคิดว่าบทกวีนี้ไม่ดีเอาเลย เคอเคอจึงกล่าวขึ้นว่า มันไม่ใช่บทกวีที่ดีจริงๆนั่นแหละ บางคนแสดงความคิดเห็นว่ามันเทียบไม่ได้กับบทกวีชวนขันเสียด้วยซ้ำไป แต่ผู้แต่งบทกวีนี้ดันเป็นจักรพรรดิ บทกวีนี้จึงได้รับการสืบทอดต่อๆกันมาก็เท่านั้นเอง เคอเคอสแกนข้อมูลทั้งหมดของหนังสือในห้องหนังสือแห่งนี้อีกครั้ง แล้วมันก็พูดกับหม่านเป่าว่า ในช่วงเวลาของยุคสมัยนี้ จักรพรรดิพระองค์นั้นยังไม่ปรากฏขึ้นมา หม่านเป่าไม่สนใจเรื่องนี้อีกแล้ว นางเพียงแค่นั่งยองๆเพื่อปลอบโยนไปซานเป่า อย่าเสียใจไปเลย คนที่กล่าวถึงเรื่องพวกนี้ขึ้นมาก็เป็นแค่คนธรรมดาสามัญมากๆคนหนึ่งเช่นกัน ดังนั้นสิ่งที่เขาพูดอาจไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไป อย่าคิดไปเรียนหนังสือเพื่อจบออกมาหาเงิน ไม่เรียนก็หาเงินได้เช่นกัน เรามาเริ่มหาเงินกันในตอนนี้เลยก็ยังได้ ไปซ่านเป่าเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาของเขาแดงก่ำ น้ำตาล้นทะลัก จะหาเงินได้อย่างไร ถอนใบเสียเฉาเอาไปตากให้แห้ง วันหน้าเจ้าไปกับข้าก็ได้ เสร็จแล้วพวกเราก็ให้พี่สีเอามันไปขายที่ร้านขายยา เจ้าก็จะมีเงิน ไปซ่านเป่ารู้สึกว่าหม่านเป่าพูดถูกมาก เขาไม่จำเป็นต้องฟังแค่คำพูดของย่าเสมอไป ไปซ่านเป่าจึงเช็ดน้ำตาแล้วพูดขึ้นว่า ข้าจะไม่ไปโรงเรียนแล้ว ข้าจะได้มีเวลาไปถอนใบเสียเฉาให้มากขึ้น หม่านเป่ามองไปซ่านเป่าด้วยความประหลาดใจ ทำไมเจ้าไม่ไปโรงเรียนล่ะ หม่านเป่าลังเลก่อนที่จะถามขึ้นว่า เจ้าขาดแคลนเงินหรือ ถ้าเจ้าขาดแคลนเงิน ข้าจะให้เจ้ายืมเงินก่อนก็ได้ แต่เจ้าต้องจ่ายคืนให้ข้าเมื่อเจ้ามีเงินแล้วนะ ห้ามเบี้ยว ไปซ่านเป่ารู้สึกงุนงง เขาเกาหัวแกรกๆแล้วพูดขึ้นว่า ดูเหมือนว่าข้าจะไม่ขาดแคลนเงินนะ ในเมื่อเจ้าไม่ขาดแคลนเงิน แล้วทำไมเจ้าไม่อยากไปโรงเรียน มันไม่ใช่อย่างนั้น บางทีท่านย่าของข้าอาจจะพูดผิดก็ได้ เรียนแล้วอาจหาเงินไม่ได้เลยก็ได้เช่นกันนี่นา หม่านเป่าเอียงศีรษะอย่างไม่เข้าใจและกล่าวขึ้นว่า แม้ว่าเรียนแล้วจะหาเงินไม่ได้เลยสักเหรียญก็ตามที แต่เมื่อเราไปเรียนแล้วมันจะทำให้เรามีความสุข และกลายเป็นคนที่มีเหตุผล ทำไมล่ะ เจ้าต้องไปเรียนหนังสือเพื่อหาเงินเพียงอย่างเดียวเท่านั้นหรอกหรือ ไปซ่านเป่าไม่รู้จริงๆว่าทำไมเขาถึงต้องไปเรียนหนังสือ เขาคิดอยู่พักหนึ่งแล้วพูดขึ้นว่า แม่ของข้าบอกว่าให้ข้าไปเรียนเพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล ท่านย่าของข้าบอกว่าให้ข้าไปเรียนเพื่อสืบทอดความปรารถนาของพ่อข้า หม่านเป่ามองไปที่ไปซานเป่า ไปซานเป่าก็มองไปที่หม่านเป่าเช่นกัน ตุ๊กตาน้อยทั้งคู่นั่งอยู่บนพื้นหลังพิงชั้นหนังสือและมองหน้ากันเงียบๆ หม่านเป่าได้แต่บอกไปซานเป่าว่าทำไมตนเองถึงไปเรียนหนังสือ เพราะข้าคิดว่าการอ่านหนังสือได้นั้นมีความสุขมาก ข้าสามารถรู้หลายสิ่งหลายอย่างที่คนอื่นไม่รู้ และข้ายังได้เห็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายจากการอ่านหนังสือ เซียนเซิงกล่าวว่า การอ่านหนังสือทำให้ผู้คนมีเหตุผล และข้าก็ต้องการเป็นคนที่มีเหตุผล ดังนั้นข้าจึงไปเรียนหนังสือ หม่านเป่าบอกไปซานเป่าว่า เจ้าต้องคิดด้วยตัวเองว่าทำไมเจ้าถึงไปเรียนหนังสือ พ่อกับแม่ของข้าแอบซุบซิบกันลับหลังข้า เพราะนึกว่าข้าไม่รู้ พ่อกับแม่หวังว่าเมื่อข้าเรียนหนังสือแล้ว ข้าจะสามารถแต่งงานกับคนที่ฐานะดีๆนอกหมู่บ้านได้ แต่ข้าไม่ได้ไปเรียนเพราะอยากแต่งงานเช่นนั้น อันนี้ข้าจะบอกเจ้าคนเดียวนะ ข้าไม่ได้บอกให้พ่อกับแม่รู้หรอกนะ หม่านเป่าพูดต่อไปว่า แม้ว่าเราต้องฟังสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดทั้งหมด แต่เราอย่าเชื่อในสิ่งที่ผู้ใหญ่พูด เพื่อนของข้าบอกว่า สิ่งที่ผู้ใหญ่พูดอาจไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมด ดังนั้นเราต้องมีความคิดเป็นของตัวเราเอง นี่เป็นครั้งแรกที่ไปซานเป่าได้ยินถ้อยคำเช่นนี้ ตั้งแต่เด็กๆ ท่านย่า ท่านแม่ และเซียนเซิง ต่างก็บอกกับเขาว่าทำไมเขาถึงต้องไปเรียนหนังสือ และเขาต้องทำอะไรบ้าง ไม่เคยมีใครบอกให้เขามีความคิดเป็นของตัวเองมาก่อนเลย เขาอยากปีนต้นไม้ไม่ได้รับอนุญาต เขาอยากเล่นน้ำไม่ได้รับอนุญาต เขาอยากนอนดึกไม่ได้รับอนุญาต ทุกคนพากันห้ามไม่ให้เขามีความคิดเป็นของตัวเอง ระหว่างพ่อแม่กับเพื่อนในวัยเดียวกัน แน่นอนว่าเด็กๆต้องฟังเพื่อนในวัยเดียวกันอยู่แล้ว ดวงตาของไปซานเป่าเป็นประกายขึ้นมาทันที และเริ่มใช้สมองน้อยๆของตนเองคิดนั่นคิดนี่ขึ้นมาบ้างแล้ว
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ